มือของคุณ
เกาะลอย เราจะขึ้นเรือทันใช่ไหมรอบแปดโมง เรากำลังจะไปเกาะขามใหญ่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  กำลังจะมาที่ท่าเรือเกาะลอยนะ ไม่เคยมาเลยครั้งแรก
ปลายทางอยู่ทางขวามือของคุณ
มีที่จอดไหมอ่ะ
ท่าเรือเกาะลอย
มีรับฝากรถ
ถึงแล้ว
นี่เหรอเรือนี้เหรอ โอ้ยมีห้องน้ำเหรอ หาที่จอดก่อนเนาะ เออ ที่จอดน้อยจัง ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ คนละห้าสิบบาท จะเป็นตู้ที่บอกว่าไปเกาะสีชัง ก็แล้วก็ขึ้นเรือลำนี้ เออ ซื้อตั๋วแล้วแต่ไม่รู้ พี่โอ๊ตไป จอดรถ จะทันไหมเนี่ย คนกำลังวิ่งมา คนกำลังตกเรือ เรือออกแล้วนะคะ ที่จอดหายากมากเรือ อย่าง น่าเสียวไส้ อยู่ตอนเช้าก็สวยอยู่นะ กระโดดกระโดดขึ้นเรือ ถึงแล้วเกาะขามใหญ่ ขามใหญ่ ปวดท้องมากเมื่อกี้ไม่ได้กินน้ำห้องเข้าห้องน้ำในเรือ คุณพระ
มือใหม่ จะได้หมึกกี่ตัว
เดี๋ยวฉันสั่งข้าวไปกันทั้งหมด
น้ำทะเลใสอยู่นะ น้องหมึกต้องชอบแน่ๆเลย เรากำลังไปหา ที่ ลง เบ็ดกัน ตรงไหนดีหนอ อุ้ยมีน้องปลาด้วยอ่ะ ใครๆเขาก็มาตกหมึกกันที่นี่ เราก็มาบ้าง <laughs> One day trip
นั่นเห็นไหม มีคนมาตกหมึกกันเพียบเลยที่นี่วันนี้
ได้บ้างยังคะ
ยังเลยครับ
<laughs> เพิ่งลงเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ว้ายไตลุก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  <laughs> น้ำขึ้นมา ที่มีเปียกกันแน่นอน งานนี้ โอเค เราไปหาที่ลงก่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที หมึกมาแล้วตัวแรกของวันนี้ <laughs> ปล่อยดีไหมเนี่ย น้องหมึกตัวเล็กอะ หมึก ไหนดูดิ อุ้ย โดนตาไหมเนี่ย ขอดูหน่อย ว้ายโดนตา แม่คงปล่อยน้องไม่ได้อะลูก นะ ตอนแรกก็ว่าจะปล่อย ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้ตัวเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ พักชมวิวก่อน ตรงนี้ สวยอยู่นะทะเล ใครอยากมาเล่นน้ำก็พอได้อยู่นะ แค่ไม่มีคนเก็บขยะนั่นแหละ แตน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  หมึกตัวเดียว <laughs> ที่เราจับได้วันนี้ นะ หลังจากเตรียม น้ำจิ้มมาอย่างดี น้ำจิ้มแซ่บๆด้วย อายเขาไหมเนี่ย <laughs> เออว่าตัวเดียวก็ยังดี มีกินเนาะ มีทั้งน้ำจิ้มวาซาบิแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย หืม หืม แซ่บบอกไม่ถูก คือหมึกมันน้อยอะนะ <laughs> กบ น้ำจิ้มกบรสหมดเลย ก็โอเค อืม เนื้อยังหวานอยู่ อืม ยังใสๆอยู่ ชิมนี่มั่ง เป็นไงคะ Fin A Dii ตกได้กี่ตัวคะ
ตาย
<laughs> ตกลูกหมึกได้สองตัว คุณโอตกลูกหมึกได้สองตัว โบตกหมึกได้หนึ่งตัว ที่กินอยู่นี้ อืม ตอนนี้ประมาณบ่ายสอง เป็นด้านหลังเกาะนะคะ ตรงนี้ที่เรามานั่ง น้ำใส มีปลาตัวเล็กๆว่ายอยู่ ตรงไกลๆโน้นเขาวางเบ็ดตกปลาอินทรี แต่เขาบอกว่ายังไม่ได้นะ ตรงนี้มีปลาตัวเล็กๆเยอะ เขาก็เลย น่าจะมีปลาอินทรีมา แล้วก็กินต่อ เออ ถ้าเรากินอยู่อย่างพอเพียง ไม่มีอะไรกินก็ซื้อข้าวกล่องกินน่ะแหละ เยี่ยมแล้วแต่แนนๆคุณโอ๊ตก็ตกปลาได้หนึ่งตัวจากหนวดปลาหมึกเมื่อตะกี้นี้ ว้าย กินได้ไหมเนี่ย ลูกปลา <laughs> จะปล่อยมันไหมอ่ะ
ก็
โอ้ ปลาสีขนปะ
ใช่
โอ้ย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 เจ็บไหมลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เออที่นี่ก็พอจะมีปลาเยอะแยะ เออเออเออยังไงดีล่ะ บอกลาเกาะขามใหญ่ ด้วยเรือรอบสี่โมง ผลงานวันนี้ได้หมึกตัวกระจายลอยหนึ่งตัว แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะ ได้มาดูว่าเกาะนี้มันจริงๆแล้วมันก็สะอาด แต่มันก็เป็นเกาะที่น่าเที่ยวที่หนึ่งเลยอ่ะใครมีโอกาสอยากจะมาลองตกหมึกที่นี่ก็มาดูได้ คนอื่นเขาก็ตกได้เยอะนะ แต่วันนี้หมึกค่อนข้างตัวเล็กนิดนึง หลายๆคนตกปลาสีขนได้ตัวใหญ่ด้วย แค่ใช้เหยื่อกุ้งปลอมแค่นั้นเอง สุดยอด นี่ก็หมดหนึ่งวันไปกับการเที่ยวเกาะขามใหญ่ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับ Finadiichannel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย